ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังกลายเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะจบลงไปแล้ว สองถึงสาม วันก็ตาม แต่ก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกพูดถึงประเด็นนี้อยู่ ซึ่งนอกจากเรื่องของผลการแข่งขันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกออกมาพูดถึง และชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรอบ final ของไทยในครั้งนี้ ที่จัดงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม สวยงามอลังการ อีกทั้งแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ยังให้การต้อนรับนักกีฬาอย่างอบอุ่น เสียงเชียร์ในสนามก็ดังสนั่นลั่นฮอลล์ทุกเกม ไม่ใช่แค่เกมที่ทีมชาติไทยของเราทำการแข่งขันเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เป็นการให้เกียรตินักกีฬาจากทุกชาติที่เดินทางมาทำการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากนี้ทางด้านของกกทก็ยังได้มีการออกมาเปิดเผยว่า จากการที่เป็นเจ้าภาพในรอบ final วอลเลย์บอลเนชั่นลีกของไทยในครั้งนี้ ประมาณการมูลค่าทางเศรษฐกิจคาดว่ามีเงินสะพัดโดยรวมมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยคำนวณจากทางนักกีฬาและบุคลากรที่เดินทางมาทำการแข่งขันที่ไทย ที่แน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งค่าที่พักและค่าเดินทางต่างๆ อีกทั้งจำนวนผู้ชมที่เข้าไปชมในสนามก็เต็มแทบทุกนัด รวมไปถึงแฟนชาวต่างชาติที่เดินทางมาชมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย และจากความสำเร็จในครั้งนี้ของไทย ก็ได้มีข่าวลือออกมาว่าประเทศไทยของเรา มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งข่าวที่ออกมาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมูลอะไรเลย เพราะก่อนหน้านี้ในระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกก็ได้มีบทสนทนาระหว่างผู้บริหารระดับสูงของ เอฟ ไอ วี บี และนักข่าว ที่ได้ออกมาบอกว่าการจัดงานในครั้งนี้ของไทยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ แต่ถ้าหากเป็นการจัดงานชิงแชมป์โลกคงต้องรับงานหนักมากกว่านี้ เพราะคงมีแฟนๆและบุคลากรของแต่ละชาติมาจนล้นสนาม ถือว่าครั้งนี้เป็นการซ้อมไว้ก่อน เพราะได้ยินว่าไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกปีหน้าด้วย และนอกจากคำพูดของผู้บริหารระดับสูงของ เอฟ ไอ วี บี แล้ว ทางด้านของสมาคมวอลเลย์บอลเองก็เคยได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ว่าทาง เอฟ ไอ วี บี ได้เคยเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ทางสมาคมก็ยังไม่ได้มีการตอบรับและขอคิดดูก่อน เพราะคาดว่าการจัดงานจะต้องใช้งบประมาณสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียว งานนี้ก็ทำเอาแฟนชาวไทยหลายคนออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าอยากที่จะให้ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลก เพราะถ้าหากว่ามีการจัดแพ็กเกจท่องเที่ยวดีๆ เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้อย่างมหาศาลแน่นอน แต่เสียงอีกฝั่งของแฟนชาวไทยก็บอกว่าไม่อยากให้จัดต่อ เพราะด้วยงบประมาณที่มากขนาดนั้นเอาไปบริหารและพัฒนาทีมชาติไทยให้ดีขึ้นจะดีกว่า เพื่อให้ทีมชาติไทยของเราได้รับรางวัลบ้าง ไม่ใช่แค่ได้สิทธิ์เข้าร่วมในนามเจ้าภาพ และในเมื่อข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ เราก็ยังคงสรุปไม่ได้ละครับว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจริงๆไหมแต่ก็คาดว่ามีโอกาสสูงเหมือนกัน ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละครับ